เอาละครับ ถ้าจะพูดถึงแพลตฟอร์มในการปั่นเงินนะครับ ทุกคนคงรู้จักตลาดหุ้นกันดีอยู่แล้วเนาะ เงินมันถูกปั่นในตลาดหุ้นนะครับ ก็เพราะว่ามีคนซื้อมีคนขายเนาะ นี้ไม่ว่าจะตลาดไหนเห็นด้วยกับผมไหม ทุกตลาดมีคนที่ซื้อแพงที่สุดอยู่เสมอ ทุกคนรู้ดีนะครับว่าเราอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ แต่ก็เต็มใจเข้ามาในตลาดกัน จริงไหม ไม่มีใครบังคับนะ เพราะว่า มันมีโอกาสปั่นเงินน้อยให้กลายเป็นเงินมากอยู่นะครับ นี่ไง ถ้าคุณ accept เงื่อนไข รับเงื่อนไขได้ คุณก็เข้ามาปั่น และนี่ก็คือเกมการเงินครับ หรือ money game นั่นเอง นะครับ เอาล่ะ แพลตฟอร์มที่เราจะพูดถึงวันนี้ การทำงานของมันง่าย เรียบง่ายกว่าตลาดหุ้นมากมายนักนะครับ คุณคงได้รู้เงื่อนไขกันแล้วเนาะ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง เงื่อนไขแรกนะครับ คุณต้องมี 0.12 Ethereum ก็ประมาณ 600 บาทไทย เงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือ คุณต้องชวน 3 คน เท่านี้เองครับ จบเลย นี่คือเงื่อนไขที่ทุกคนต้องรับให้ได้ ถ้ารับไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่ง ผมบอกเลยไม่ต้องมายุ่งกับแพลตฟอร์มนี้เลย ไม่ต้องเข้ามาจอยก็แค่นั้นเองเรียบง่าย เอาละ ทีนี้คุณคงจะสงสัยแล้วว่าถ้ามันทำแค่นี้เนี่ย และไอ้ 0.12 Ethereum หรือ 18 เหรียญ หรือ 600 บาทเนี่ย มันปั่นเป็นเงินล้านมาถึงมือเราได้อย่างไร ผมจะพาไปดูครับ เอาละครับ นี่คือตัวละครทั้งหมดในแพลตฟอร์มนี้นะครับ มีเท่านี้เอง มีตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขข้อแรกคือ 0.12 Ethereum นะครับ จากนั้นเราชวน 3 คน นะครับ เนี่ยดังนั้นเลเวล 1 เนาะ ก็จะมี 3 คน และ 3 คนนี้ก็ต้องชวนต่ออีก 3 คนถูกไหมครับ นั้นเลเวล 2 ของเราก็จะมี 9 คน จากนั้นทุกคนก็ต้องทำตาม 2 ข้อนี้ถูกไหม ดังนั้นมันจะ 3 แตก 3 3 แตก 3 ไปเรื่อยๆ จนชั้นสุดท้ายเลเวล 5 243 คนเลย ส่วนข้างบนของเราจะมีชั้น 1 2 3 ถัดขึ้นไปแน่นอนครับ ไม่ต้องสนใจข้างบน สนใจคนข้างล่างเราก็พอ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้ 0.12 Ethereum เนี่ยครับ มันจะกลายเป็นเงินแสนเงินล้านได้อย่างไรนะครับ mechanic ของมันเป็นอย่างนี้ครับ มันต้องมีการอัปเกรดยศครับ เมื่ออัปเกรดยศ 1 เงินวิ่งขึ้น 1 ชั้น มันคืออะไร อัปเกรดยศก็คือ เวลาเราเข้ามานะครับ ไอ้ 0.12 เนี่ยแหละครับทำให้เรากลายเป็นยศ 1ถูกไหม อันนี้เป็นเงินก้อนแรกและก้อนเดียวที่เราจ่ายเองนะครับ ส่วนเงิน ที่เราจะอัปเกรดเป็นยศ 2 มันจะวิ่งขึ้นไป 2 ชั้น เงินที่เราอัปเกรดเป็นยศ 3 ยศ 4 ยศ 5 มันก็จะวิ่งขึ้นไป 3 4 5 ชั้นตามเลขยศของมันนั่นแหละครับ ประเด็นคือตรงนี้ครับ ไอ้เงินที่จะอัปเกรดตั้งแต่ยศ 2 ยศ 3 ยศ 4 ยศ 5 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องควักเองแล้ว เงินมาจากคนที่เราชวนนี่แหละครับ ดูง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ เราเข้ามาเนาะ 0.12 Ethereum เราอัปเกรดเป็นยศ 1 อัปเกรดเป็นยศ 1 เงินวิ่งขึ้นไป 1 ชั้นครับ ก็คือหาคนที่เขาชวนเรานั่นเอง ตรงนี้ไม่งงเนาะ ทีนี้คนที่เราชวน 3 คนนี้ครับเขาก็ต้องอัปเกรดเป็นยศ 1 เช่นกันถูกไหม พอเขาอัปเกรดเป็นยศ 1 เงินวิ่งขึ้นไปกี่ชั้นครับ ถูกต้องครับ 1 ชั้น บิงโกครับ เราได้เงินแล้ว 0.36 Ethereum ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เราจะเก็บ 0.36 Ethereum ถอนออกมาเข้ากระเป๋าเราแล้วก็ เลิกเล่นเลยก็ได้นะ ไม่มีใครห้าม แต่ผมว่าคนมีวิสัยทัศน์อย่างคุณไม่ได้หวังแค่นั้นหรอกที่จะมาจ่าย 0.12 แล้วก็ได้ 0.36 แล้วกลับบ้าน จริงไหม โอเค งั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เอาเงินก้อนนี้ครับ อัปเกรดเป็นยศ 2 ซะ อัปเกรดเป็นยศ 2 เงินวิ่งขึ้นกี่ชั้นครับ ก็ 2 ชั้นตามกติกา Smart Contract และบางคนถามแล้วทำไมต้องอัปเกรดอ่ะ รอรับเงินเฉยๆไม่ได้เหรอ อย่างนี้ครับ คุณดูนะ เราอัปเกรดเป็นยศ 2 เงินวิ่งขึ้นไป 2 ชั้น แต่ครับแต่ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นเลเวล 1 เขาไม่ได้อัปเกรดเหมือนเรา ระบบจะบอกว่า เขาไม่คู่ควรที่จะได้รับเงินก้อนนี้ครับ ดังนั้นระบบจะบายพาส เงินขึ้นไปชั้นถัดไป ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่เป็นยศ 2 นั่นเอง คุณเห็นไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องรีบอัปเกรดเป็นยศ 2 ให้เร็วกว่าคนข้างล่างไง พอเข้าใจนะครับ และในบล็อกเชน Ethereum นะครับ มันจะ remark ไว้ในบล็อกเชนของคนคนนี้เลยนะว่าจริงๆ คุณควรจะได้เงินก้อนนี้นะ แต่คุณ lost money แล้ว เพราะคุณไม่คู่ควรไง คุณไม่ได้อัปเกรด คนข้างล่างคุณก็อัปเกรดเป็นยศ 2 แล้วเขาแซงคุณแล้ว ดังนั้นเงินมันเลยบายพาสขึ้นไปคุณ lost money ทีนี้พอเราเป็น ยศ 2 แล้วเนี่ยครับ อัปเกรดแล้วเรียบร้อยเงินเราก็จะเหลือประมาณนี้ 0.06 เราใช้เงิน 0.3 ในการอัปเกรด เป็นยศ 2 เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากคนกลุ่มนี้ไง คนกลุ่มนี้ที่อัปเกรดเป็นยศ 2 เงินวิ่งขึ้นกี่ชั้นครับ มาดูกติกาข้อนี้ไง เห็นไหมอัปเกรดยศ 2 เงินวิ่งขึ้น 2 ชั้น วิ่งขึ้นมา 1 ชั้น 2 ชั้น ถึงเราครับ อัปเกรดยศ 2 เงินวิ่งขึ้น 2 ชั้น เห็นภาพนะครับ จังหวะนี้แหละครับที่เรามีเงินพอที่จะอัปเกรดเป็นยศ 3 ครับ โดยใช้เงิน เพียงแค่1 Ethereum เห็นหรือยังถ้าแบบนี้ เราได้กำไรแล้วจริงไหม ได้กำไรแล้วนะตอนนี้คือมีเงินในกระเป๋า ทั้งหมด 1.76 จากเงิน ที่เราควักไปตอนแรกแค่ 0.12 Ethereum แค่นั้นเอง คุณเห็นไหม เงินที่อัปเกรดมาจากระบบนะครับ ไม่ได้มาจากกระเป๋าเราดังนั้นมันยังเป็นเงื่อนไขแค่2ข้ออยู่คือข้อ1 0.12 Ethereum ข้อ2ชวน3คน เอาล่ะทีนี้มาดูว่า เราอัปเกรดเป็นยศ3แล้วนะครับดังนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ จากคนกลุ่มนี้ครับ เวลาคนกลุ่มนี้เขาอัปเกรดเป็นยศ3ปุ๊บเงินจะไหลเข้ามาที่เรา27 Ethereum จากนั้นเราก็อัปเกรดเป็นยศ4ครับ ด้วยเงินเพียงแค่3 Ethereum แค่นั้นเนาะเงินก็วิ่งขึ้นไป4ชั้นก็ไม่ต้องสนใจไปเข้ากระเป๋าใครแต่เราจะสามารถรับเงินจากคนกลุ่มนี้ได้เป็นจำนวน243 Ethereum คุณเห็นหรือยังคุณพอเห็น power of network หรือยังครับ ไอ้ชั้นแรกๆเนี่ยไอ้เลเวล1เลเวล2เนี่ยไม่ค่อยตื่นเต้นหรอก นะครับ คุณจะมาตื่นเต้น ไอ้เลเวล3เลเวล4นี่แหละทีนี้พอคุณได้เงินมาเป็นจำนวนขนาดนี้ คุณก็มีเงินพอที่อัปเกรดเป็นเลเวล5ครับใช้เงินเพียงแค่10 Ethereum เท่านั้นพอจะเข้าใจการทำงานของมันแล้วใช่ไหมผมสรุปให้คุณฟังเลย เห็นตัวเลขกันชัดๆไปเลยนะครับ เราเข้ามาเนี่ย อัปเกรดเป็น ยศ1 0.12 Ethereum ประมาณ600บาทไทย เพื่อรับรายได้ 0.36 Ethereum และเราก็เอาเงินก้อนนี้นะครับ ประมาณ 0.3 Ethereum อัปเกรดครับเป็นยศ2เพื่อรับเงิน 2.7 Ethereum ทีนี้ก็แบ่งเงินบางส่วนเนาะอัปเกรดขึ้นเป็นยศ3 1 Ethereum ครับ เพื่อรับ 27 จากนั้นแบ่งมาสัก3 Ethereum เพื่อรับเงิน243 Ethereum จากนั้นแบ่งเงินมาสัก10 Ethereum ครับเพื่อรับเงิน 2,430 Ethereum นะครับ ดูกันชัดๆ 2,430 Ethereum เนี่ยถ้าคูณเป็นเงินดอลลาร์ ตอนนี้โดยประมาณนะ150เหรียญ เป็นเงินประมาณนี้ครับ 364,500 ดอลลาร์สหรัฐ ประหยัดประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้ไหม นะครับมันคุ้มค่ากับเวลาของคุณไหมครับที่จะมาศึกษาระบบนี้มาศึกษาและชวนคนเข้ามาปั่นเงินในระบบนี้ 360,000 คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ12ล้านไหมใช่ป่ะ4 32 12ล้านบาท12ล้านบาทจากเงิน600บาท โอเคไหมอะครับ บางคนอาจจะถามว่า โหมันอุดมคติไปเปล่า1แตก3เนี่ยมันทำไม่ได้ทุกคนหรอก ผมถึงบอกไงว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่รับเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ ข้อ1 0.12 Ethereum จ่ายไม่ได้ ไม่ต้องเล่น หรือข้อ2คุณคิดว่าคุณ หาไม่ได้หรอก3คนที่จะมาเล่นแพลตฟอร์มเนี้ยทั้งโลกเนี้ยคนทั้งโลกมีกี่ล้านล้านคนไม่รู้อะแต่คุณหา3คนไม่ได้ ไม่ต้องมาเล่นครับ จริงไหมมันต้องเป็นแบบนี้สิถ้าคุณรับเงื่อนไข2ข้อนี้ได้ทุกคนมันก็จะแตกตัว1แตก3 1แตก3 1แตก3ไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้ามี ใครบางคนไม่ได้แตก3จริงๆนะครับ ระบบไม่ได้ห้ามนะครับว่าเราหาได้แค่3คนเนี่ย เราจะหากี่คนก็ได้ฟังดีๆหากี่คนก็ได้แต่มันวางได้แค่นี้ นั่นแปลว่าถ้าคุณหามา4คนเนี่ยไอ้คนที่4เนี่ยมันต้องไปอยู่เลเวล2ของคุณโดยอัตโนมัติเลย เนี่ยมันคือความสวยงามตรงนี้ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเลเวล2ของคุณเต็มแล้วนะ เนี่ยเลเวลเนี้ย เนาะถ้าเลเวลนี้ที่มี9คนเขาเต็มหมดแล้ว9คนแล้วคุณก็ไปชวนได้อีก2คนแปลว่า2คนนั้นต้องไปอยู่ไหนเขาต้องลงมาอยู่เลเวลนี้โดยอัตโนมัติเลย ดังนั้นเอาจริงๆถ้าพูดกันตรงๆคุณจะหา243คนในชั้นนี้ด้วยตัวของคุณเองคนเดียวก็ได้ไม่มีใครว่า เห็นไหม แต่จะดีกว่าไหมครับถ้าทุกคนเข้ามาแล้วทุกคน มีพันธสัญญาร่วมกันว่าฉันต้องหา3คนเป็นอย่างน้อย โอ้โหแล้วถ้าทุกคนหามากกว่า3คนผมบอกเลยว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้เร็วกว่าปกติแน่นอน เอาง่ายๆถ้าให้เวลา5วันหาได้3คนน่ะ อันนี้5วัน ใช่ป่ะ อันนี้5วัน10วันแล้ว15วัน20วัน25วัน หรือ1เดือนนะครับถ้าทุกคนคือ5วันหาได้3คนเนี่ย1เดือนมันจะเกิดภาพนี้นะครับ เงินก้อนนี้ครับหาได้ภายใน1เดือนคุณว่ามันว้าวไหมครับกับแพลตฟอร์มนี้โดยมีเงื่อนไขแค่2ข้ออย่างที่บอก เอาล่ะถ้าคุณคิดว่าสนใจแพลตฟอร์มนี้แล้วนะครับแพลตฟอร์มนี้ชื่อ GIDA ครับ และมันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยผมอยากให้คุณดูตรงนี้นิดนึงนะครับ มันสามารถอัพเป็นยศ6 7 8 9 10ได้ด้วยนะครับและไปเต็มที่10แต่ผมจะบอกว่าตอนเราอยู่ยศ5เนี่ยนะครับ เราอัพเป็นยศ6เนี่ยมันคือกลับไปใช้ผังเดิมครับ ผังเดิมตอนที่เรามี3คนนั่นแหละ เอาผังเดิมมาทำเป็นยศ6แค่อัพด้วยเงินที่มากขึ้นแค่นั้นเอง ผมจะบอกคุณว่าจริงๆคุณ ต้องการคนแค่นี้แหละครับ เนี่ยต้องการคนแค่นี้243คนนี้แหละ เนาะ243บวก81บวก27บวก9บวก3เราต้องการคนแค่นี้ ไม่เอามากกว่านี้ เพราะว่าขั้น6ขั้น7ขั้น8ขั้น9เนี่ยขั้น10เนี่ยมันใช้คนกลุ่มเดิมครับ ดังนั้นงานนี้ถ้าคุณทำเสร็จเร็วเสร็จเลยนะครับ มันเสร็จเลยนะ ถ้าเราสอนคนให้เขาแตกตัวต่อเองได้อะเราก็แค่นั่งดูเครือข่ายมันเติบโตเองในแต่ละวัน และคอยอัปเกรดให้ทันคนข้างล่างเราแค่นั้นเองครับ และด้วยความที่มันเป็น Ethereum Blockchain Blockchain มันโปร่งใสมันตรวจสอบทุก transaction ได้หมดว่าเงินมัน วิ่งไปตาม ที่ Smart Contract เขียนไว้จริงหรือไม่ และผมตรวจสอบมาแล้วมันจริง เอาละ ถ้าขั้น 5 ยังไม่พอสำหรับคุณ คุณอยากรู้ว่า 6 7 8 9 10 มันได้อะไรบ้างนะครับ ผมสรุปให้เลย ถ้าถึงขั้น 10 นะครับ คุณจะได้เงินทั้งหมดประมาณ 70,000 Ethereum ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐประมาณ 10 ล้านเหรียญสหรัฐ เงินไทยคูณเอาเอง นะครับ เงินไทยคูณเอาเองแล้วกัน เอาละครับ เกมนี้มันอยู่ที่ว่าใครเร็วกว่ากัน แค่นั้นเอง และยิ่งถ้ามูลค่า Ethereum ครับ มัน สูงขึ้นไปอีก มันอาจจะไม่ใช่แค่ 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ สุดท้ายมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ สำคัญคือ ให้เราตรวจสอบการเติบโตของเครือข่ายอยู่เสมอและห้ามพลาดที่จะอัปเกรด นะครับ อัพยศของเราก่อนคนข้างล่างครับ เพราะว่าถ้าคนข้างล่างยศสูงกว่าเราปุ๊บเราจะไม่ได้ตังค์จากเขา แค่นั้นเองนะครับ ระบบนี้ทำอยู่แค่นี้แหละครับ ดังนั้นเกมนี้ครับเป็นเกมที่แข่งว่าใครหาคนได้เร็วกว่ากันครับ ถ้าคุณสนใจ ให้ทัก คนที่ชวนคุณมาดูคลิปนี้ครับ ทักกลับไปเลยแล้วบอกเขาว่าสนใจพร้อมแล้วและฉันเร็วมาก ฉันอยากจะเร็วมากๆแล้วบอกฉันทีว่าต้องเริ่มยังไงนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้จัก Ethereum ไปศึกษาซะ เพราะนี่คือโอกาสที่จะได้เงินเป็น 10 ล้าน ศึกษาผมบอกเลยว่า ผมให้คุณอย่างมากไม่เกิน 1 ชั่วโมง คุณจะมีกระเป๋า Ethereum และสามารถใช้เงินบาทซื้อ Ethereum เป็น โอน Ethereum เป็นแค่นั้นจบแล้ว ถามคนที่เขาชวนคุณนะครับ ผมว่า เขาสามารถที่จะให้คำแนะนำคุณได้แน่นอน นะครับ แต่ถ้าไม่ได้สนใจระบบนี้ง่ายๆครับ ไม่ต้องทักเขาไป นั่นคือการปฏิเสธที่เขาก็จะรู้ได้เอง ว่าคุณฟังจบแล้วคุณไม่สนใจ สุดท้ายผมก็อยากฝากไว้ว่า นี่ก็คือเกมการเงินคือ Money Game ระบบนี้เราเล่นกันทั้งโลกนะครับ แน่นอนครับ วันหนึ่งมันจะต้องมีคนสุดท้ายที่เข้ามาและไม่รู้จะชวนใครอีก 3 คน เขาก็จะไม่สามารถที่จะได้ benefit ต่างๆในระบบนี้ แต่ผมถามว่าเขาเสียอะไรล่ะ เขาเสียเงินแค่ประมาณ 600 บาทนะครับ เขามั่นใจไหมที่จะชวนคน 3 คนให้ได้ ถ้าเขาไม่มั่นใจก็ไม่ต้องจ่าย ก็ไม่ต้องเข้ามา แต่ถ้าเขามั่นใจว่าเขาทำได้ แต่สุดท้ายเขาทำไม่ได้ เขาก็เสียเงินแค่ประมาณ 600 บาท หรือ 0.12 Ethereum มันแฟร์พอไหมครับ ระบบนี้มันบอกทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นคุณสามารถเลือกได้เอง ไม่มี scam นะครับ การที่เรารู้ทุกอย่างแล้วเหมือนเรารู้เลยแหละว่าซื้อหุ้นตัวนี้มันมีโอกาสขาดทุน เหมือนเราที่รู้นั่นแหละว่าซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสไม่ถูก และก็จะเสียตังค่าลอตเตอรี่ฟรีๆ แต่คุณซื้อเพราะอะไรคุณอยากลุ้นไงว่าถ้ามันถูกแล้วคุณได้เป็น10 ล้านเนี่ยมันคุ้ม ระบบนี้ก็เช่นกัน นะครับแล้วไม่ต้องนั่งลุ้นด้วยมันอยู่ที่คุณชวน3คนได้เร็วแค่ไหนต่างหาก เอาละครับ อย่าตัดสินใจช้าเพราะถ้าคุณทุกนาทีที่ผ่านไปแล้วคุณตัดสินใจช้าใครบางคนที่มาดูคลิปนี้ทีหลังคุณ และเขาตัดสินใจก่อนเขาอาจจะไปอยู่ในชั้นก่อนคุณก็ได้นะครับ คุณได้รับโอกาสนี้แล้วจะคว้าโอกาสไว้หรือปล่อยให้มันเป็นอากาศไปก็ อยู่ที่คุณครับสวัสดีครับ